28 กรกฎาคม มิ่งขวัญไทยสุขสันต์ มหาราชันเกรียงไกรเริงไพศาล ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ ทั่วถิ่นฐานร่มเย็นใต้พระบารมี พระเมตตาอบอุ่นดั่งแสงไฟ ส่องหัวใจประชาราษฎร์ได้สุขี ขอเทิดองค์เหนือเกล้าเจ้าฟ้าหลวง ไทยทั้งปวงร่วมถวายพระพรชัย เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวนิชาพัฒน์กลิ่นหอม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนองครักษ์ จังหวัดนครนายก ด้วยความปลาบปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ในวาระมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล แห่งราชวงศ์จักรี วันที่ 28 กรกฎาคม เพื่อเทิดพระเกียรติ และแสดงความจงรักภักดีอย่างสุดหัวใจ ต่อพระองค์ ผู้ทรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของปวงชนชาวไทย ทรงเป็นดั่งแสงสว่างแห่งแผ่นดิน ผู้ทรงมีพระราชฤทัยเปี่ยมล้นด้วยเมตตา และพระปณิธานแน่วแน่ ในการพัฒนาประเทศชาติอย่างมั่นคง ยั่งยืน และสมดุล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสานรักษา และต่อยอดพระราชปณิธาน แห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยเฉพาะในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การศึกษาวิจัย และการบริหารจัดการน้ำ พระองค์ทรงเห็นคุณค่าของปัญญา ในการที่จะนำพาประเทศชาติไปสู่ความยั่งยืน และทรงพระราชทานโอกาสในการเรียนรู้แก่ประชาชนในรูปแบบต่างๆ ทั้งการสนับสนุนกิจกรรมทางการศึกษา และการประดิษฐ์คิดค้นอย่างสร้างสรรค์ ทรงเน้นย้ำการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำมาซึ่งการดำเนินชีวิตด้วยความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตนเอง พระราชกรณียกิจของพระองค์นั้นมากมายเหลือคณานับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ที่ปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนไทย ร่วมกันทำความดีเพื่อแผ่นดิน ตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชสมบัติ พระองค์ทรงใส่พระทัยในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกภูมิภาค ทรงเสด็จไปทรงงานในถิ่นทุรกันดาร และทรงรับฟังปัญหาความเดือดร้อน ด้วยพระราชฤทัยเปี่ยมด้วยความรัก ความห่วงใย และเข้าใจในชีวิตของราษฎร พระราชดำรัสและแนวทางของพระองค์ ล้วนเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติ เป็นหลักคิดที่นำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างมีระบบ นำมาซึ่งการพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืน ในฐานะเยาวชนไทย ดิฉันขอให้คำมั่นว่าจะน้อมนำพระราชดำรัสและแนวทางของพระองค์ มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ตั้งใจเรียนหนังสือ ฝึกฝนตนเอง และช่วยเหลือสังคม โดยหัวใจอันเปี่ยมด้วยจิตสาธารณะ และร่วมแรงร่วมใจทำประโยชน์แก่บ้านเมือง ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน แม้ดิฉันเป็นเพียงนักเรียนคนหนึ่ง แต่ก็มีหัวใจแห่งความจงรักภักดี และความศรัทธาในพระบารมีอย่างสุดหัวใจ ขอเป็นหนึ่งพลังเล็กๆ ที่จะร่วมจรรโลงแผ่นดินไทย ให้งดงามมั่นคง ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระองค์สืบไป ท้ายที่สุดนี้ ดิฉันขอพระราชทานถวายพรชัยมงคล ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ สถิตเป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยตราบนานเท่านาน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ดิฉัน นางสาวนิชาพัฒน์กลิ่นหอม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนองครักษ์
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ตอนนี้นะ